น้ำตานองหน้าอุ้มลักขณาเปิดใจผ่านรายการไทยรัฐออนไลน์เผยความรู้สึกหลังบอลกฤษณะสารภาพ ทรยศลูกเมียหลังจากที่ประกาศตัวเป็นโสดด้านคุณแม่ลูกหนึ่งสำหรับอุ้มลักขณาก็กลับมารับงานในวงการอีกครั้ง อีกทั้งยังฮอยบแซบกว่าเดิมเป็นเท่าตัวซึ่งก่อนหน้านี้ทางด้านอดีตสามีอย่างบอลกฤษณะ ก็ได้ออกมาโพสต์ขอให้ความยอมรับแบบแมนแมนว่าในวันที่ผมทำผิดทรยศต่อภรรยาและครอบครัว ผมรู้สึกว่าตัวเองเลวทรามที่สุดกลับมีหลายๆมิตรภาพที่ทำให้ผมรู้สึกว่า ผมยังมีค่าและยังมีความดีอยู่บ้างขอบคุณทุกๆคนที่เป็นห่วงตั้งแต่วันนี้ผมจะทำเพื่อลูกๆครับ ต่อมาอุ้มลักขณาก็ได้ออกมาโพสต์ประกาศแยกทางรัฐกับอดีตสามีผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวว่าอุ้มและบอล เราทั้งคู่เหลือเพียงสถานะพ่อแม่ที่ดีของลูกสาวเท่านั้น ส่วนสาเหตุที่ต้องเลิกราขอให้เป็นเรื่องภายในครอบครัว อุ้มลักขณาเปิดใจหลังบอลกฤษณะยอมรับทรยศลูกเมียล่าสุดทางด้านอุ้มลักขณาก็ได้ออกมาเปิดใจผ่านทางรายการไทยรัฐออนไลน์ ย้อนความรู้สึกหลังจากที่อดีตสามียอมรับว่าทรยศลูกเมีย โดยอุ้มได้เผยทั้งน้ำตาว่ามีการเกิดเรื่องราวเกิดขึ้นก่อนและเราก็กลับมาอยู่กรุงเทพมหานครพอกลับมาอยู่กรุงเทพมหานคร ก็ได้คุยกันบ้างไม่ได้คุยกันบ้างหลังจากนั้นก็เป็นข่าวกันซึ่งก่อนหน้านี้ไม่มีสัญญาณอะไรที่จะบอกล่วงหน้าเลยมันเป็นอะไรที่ดีมาก ขนาดวันพ่อเรายังพาลูกไปกราบเท้าและเราก็กราบเท้าเขาด้วย ขอบคุณที่เป็นพ่อที่ดีเป็น partner ที่ดีเราก็ยังบอกเขาว่าเราเป็นผู้หญิงที่โชคดีจังเลยที่มีครอบครัวที่อบอุ่นมีสามีที่น่ารัก มีลูกที่น่ารักมีความสุขมากๆและมันก็ดีทุกวันซึ่งมันมีช่วงเวลาที่เราทะเลาะกัน เราก็เคยผิดพลาดทำสิ่งที่ไม่ดีกับเขาเหมือนกันแต่ผิดแล้วจบแล้วเคลียร์ไม่มีการทำสิ่งที่ไม่ดีอีก ซึ่งเราก็ไม่ได้ดีไปหมดทุกอย่างแต่หลังจากที่มันกลับมาดีกันแล้วมันไม่มีวินาทีไหนเลยที่เราเอะใจ หรือคิดว่าเรื่องแบบนี้มันจะเกิดขึ้น ซึ่งเรื่องทั้งหมดเกิดขึ้นก่อนที่เขาจะออกมาโพสต์สารภาพวันที่เรารู้เรื่องราวเหล่านั้นเราช็อก ตอนแรกก็รู้สึกว่าเขานี่แหละคือคู่ชีวิตและในเรื่องของความซื่อสัตย์เราโคตรจะจะเป็นคนที่ซื่อสัตย์ เพราะเราถือว่าเป็นคนที่มีโอกาสมากที่จะมีคนเข้าหาหรือที่จะทำตัวไม่ดีแต่ทำอะไรเราให้เกียรติ และยึดถือยึดมั่นในความเป็นครอบครัวผัวเดียวเมียเดียวเพราะฉะนั้นอะไรที่ไม่ดีอะไรที่มันพังแล้วก็จะไม่ทำและมันก็ดำเนินแบบนั้นมา เพราะมันเกิดขึ้นกับตัวเองก็อย่างที่บอกว่าเหมือนเราตกลงมาจากสวรรค์ นอกจากนั้นอุ้มก็ได้เผยมุมมองความรักในปัจจุบันว่าความรักครั้งต่อไป เธอจะไม่เรียนรู้และรักมันอย่างมีสติไม่คลั่งรักแบบที่ผ่านมา ตอนนี้รู้แล้วว่าสิ่งที่รักที่สุดคือตัวเองและลูกสาวเพราะฉะนั้นตอนนี้หากถามว่า ถ้าจะมีคนเข้ามาเธอก็อาจจะยังไม่พร้อมเพราะมันเพิ่งเป็นแผลสดใหม่สดใหม่ขอโฟกัสตัวเองและการทำงานไปก่อน